ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตลาดการซื้อขายตัวผู้เล่นของอังกฤษนะฮะขออนุญาตเน้นหนักไปที่อังกฤษลีกยอดนิยมอย่างพรีเมียร์ลีกแล้วกันเมื่อคืนนี้กว่าจะได้หลับได้นอนก็นู่นนะฮะเกือบ6 โมงเพราะว่าผมต้องรอจนถึงตี 5ตามเวลาประเทศไทยเลยจนกว่าตลาดเขาจะปิดอย่างเป็นทางการจะดูที่ว่าแหมมันจะมีใครอีกหรือเปล่าติดจริงๆอ่ะมันก็นอนได้ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงคืนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าใครเป็นเด็กผีมันก็มันสะเด็ดน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝุ่นตลบพอสมควรเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะยิ่งทีมใหญ่ทีมที่มีชื่อเสียงอย่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแมนยูนี่ล่อไป3คนเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันลิเวอร์พูลก็ได้มาเพิ่มอีก1หน่วยเชลซีก็ตอนแรกดูเอ้ยเสี่ยท็อตแกจะเอาใครไหมเนี่ยโหเงินแกเยอะเหลือเกินแกไม่กลัว financial fair play เหี้ยอะไรด้วยก็ดูที่ว่าจะได้ใครหรือเปล่าก็ไม่มีใครมาเพิ่มเติมนะก็คนสุดท้ายโคพาวเมอร์จากแมนซิตี้นะครับส่วนแมนซิตี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวาน่าตื่นเต้นนะเขาทำงานกันเป็นระบบอยู่แล้วนะครับเติมเต็มตลอดไม่มีผิดพลาดอะไรนะฮะสุดท้ายก็ได้มาเตอุสนูเนสจากวูฟมาอีกคนหนึ่งตัวนี้ผมชอบนะแข็งแกร่งเล่นได้หนักแน่นนะครับแล้วก็โอ้โหมีประโยชน์นะฮะมาเตอุสนูเนสก็แมนซิตี้ก็ได้ไปอาร์เซนอลปิดกล่องไปแล้วนะครับก็ทีมดังๆก็มีประมาณนี้แมนยูนี่โอ้โหตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะฮะเปิดตัวด้วยนายทวารมือสองเอาตายบายินดี ตายแล้วยินดีด้วย <laughs> นายทวารตุรกีนะฮะมาจากใครนะเฟเนบาเช่ใช่ไหมนะฮะตอนแรกผมก็คิด แม่งคนอื่นเขาทีมอื่นเขาเปิดตัวกันมึงเปิดตัวนายทวารมือสองมึงนี่จริงๆเลยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าปล่อยดีนเฮนเดอร์สันให้กับคริสตัลพาเลสไปนะครับทอมฮีตันก็เจ็บเพราะนั้นนะพวกดาวรุ่งก็ปล่อยยืมไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องหามือสองมา spare ไว้เผื่อองเดรโอนาน่านะครับมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะฮะก็ได้เจ้านี่แหละเอาตายบายินดีอ่ะจำชื่อไว้ให้ดีๆนะครับอ่ะจบจากนายทวารมือสองไปก็เป็นแบ็กซ้ายซึ่งก่อนหน้านี้โอ้โหเป็นข่าวกับแบ็กซ้ายทีมอื่นเพียบเลยโทษฐานที่ลุคชอนะฮะเจ็บถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเป็นเดือนเลยไตเร็วมาลาเซียแบ็กซ้ายที่ซื้อมาก็ยังไม่หายเจ็บนะครับนัดที่แล้วเอาเดียโก้ดาโลจากขวาโยกมาซ้ายก็เล่นเป็นดารั่วเลยนะฮะธรรมดาเล่นแบ็คขวามึงก็รั่วอยู่แล้วเมื่อมาแบ็คซ้ายนี่ผ่านตลอดเลยแล้วพรุ่งนี้ต้องไปเจอกับบูกาโยซาก้าโอ้โหเห็นแล้วเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ก็ต้องไปยืมแบ็คซ้ายจากทีมอื่นมาก็มีข่าวกับมาร์โกกูเรย่ามีข่าวกับโอ้โหเยอะมีข่าวกับแบ็กซ้ายของเลสเตอร์ของทีมนั้นทีมนี้สุดท้ายก็มาลงเอยที่เซกิโอเรกิลอนนะครับเป็น แบ็กซ้ายชาวสเปนอดีตผู้เล่นของเรอัลมาดริดเลยนะโด่งดังกับเซบีย่าสเปอร์ไปกระชากตัวมาช่วงแรกๆก็ยังโอเคอยู่แหละ พอมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไม่มีตำแหน่งลงนะเล่นไปเล่นมาชักดูแบบไม่ค่อยจะเข้ากับระบบของสเปอร์สักเท่าไหร่ใช่ไหมก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาปล่อยยืมไปที่แอตมาดริดนะครับเอากลับมาก็ไม่มีตำแหน่งลงแมนยูก็ไปยืมมาอันนี้ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะผมก็ไม่กล้ารับประกันนะว่าจะมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วมันจะไม่รั่วคือจริงๆอ่ะแมนยูต้องหาแบ็กซ้ายที่เล่นเกมรับได้ดีนะฮะแล้วก็เกมรุกก็โอเคพอใช้ได้แต่เรกิลอนเนี่ยถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกนะกระชากใช้ความเร็วนะครับควบไปข้างหน้าแล้วก็ cross เปิดบอลนะกระชากไปเปิดบอลแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมรับแหมมันจะเป็นจุดอ่อนมากขนาดไหนแล้วก็ไม่เห็นฟอร์มด้วยเพราะว่าหลุดจากตัวจริงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปฤดูกาลที่แล้วก็ไปค้าแข้งอยู่กับทีมตราหมีแอตมาดริดนะอ่ะก็มาลุ้นเอาก็หวังว่าทีมงานของแมนยูนะฮะคงไม่พลาดนะฮะและในระหว่างที่นะในระหว่างนั้นแหละในระหว่างที่แมนยูยังไม่ได้ผู้เล่นตัวที่แฟนบอลเนี่ยคาดหวังว่าอยากจะเอานะให้ได้ไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่แบบโอ้โหเป็นเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยตอนนั้นแมนยูยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้มันก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลครับพวกพี่พรี <laughs> ตกลงนะฮะกับไรอันกราเฟนแบกโอ้โหนี่อดีตลูกทีมของเอริกเทนฮากด้วยโอ้โหนี่มันหักเหลี่ยมกันเลยนี่ว่านะอดีตลูกทีมของเอริกเทนฮากที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นสักเท่าไหร่ก็เลยต้องย้ายทีมผมจำได้ไหมครับผมเคยพูดไปแล้วนะว่าตอนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไปคว้าตัววาตารุเอนโดมาเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยไม่น่าจะเอามาเป็นตัวหลักเอามา spare ไว้ก่อนเอามาเป็นอะไรไว้ก่อนเผื่อเหลือเผื่อขาดก่อนตลาดปิดถ้าไม่ได้ใครอย่างน้อยๆนะฮะลิเวอร์พูลก็ยังมีวาตารุเอนโดเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเป็นผู้เล่นหมายเลข6ในกรณีที่ไม่ได้ใครมาเพิ่มสุดท้ายนะฮะก่อนตลาดปิดวัน deadline นะฮะก็ไปได้ไรอันกราเฟนแบกซึ่งนักเตะคนนี้โทษฐานที่เคยเป็นลูกทีมของเอริกเทนฮากแล้วก็เคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเล่นได้ทั้งหมายเลข6ทั้งหมายเลข8นะก็เดี๋ยวนี้มิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่เขาไม่มีหน้าที่ทำลายเกมบี้บอลนะฮะบทบี้ไล่เตะคู่แข่งอย่างเดียวเขาต้องครองบอลได้พักบอลได้นะครับพอเชื่อมเกมได้คุมจังหวะได้แบบมันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบสมัยใหม่ไรอันกราเฟนแบกอายุยังน้อยเป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันอุดมด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดดาวดังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเบียดลงตัวจริงเนี่ยยากหน่อยก็ไปตกลงกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ซื้อมาเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาชอบนักฟุตบอลจากบุนเดสลีกาอยู่แล้วโอ้โหเท่านั้นแหละมาเย้ยหยันนะมาล้อเลียนกันถึงถิ่นเลยอะผมก็อยู่ในเพจของผมดีๆเนี่ยก็ส่งข้อความมามั่งเอารูปกราเฟนแบกใส่เสื้อแมนยูที่มีคนตัดต่อมาเยาะเย้ยนะมาถากถางมาลงในเม้นท์ผมก็คิดในใจอ้าวเฮ้ยเคยมีข่าวกับแมนยูแล้วย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลมึงต้องล้อเลียนกูขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเอ้ยแล้วมันก็เป็นข่าวกับแมนยูเป็นข่าวแบบเบาๆไม่ได้จริงจังอะไรอ่ะอย่างในเคสของโคดี้คักโปอันนี้เข้าใจมันเป็นข่าวกับแมนยูแบบโอ้โหยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนานสุดท้ายแม่งย้ายไปลิเวอร์พูลอันเนี้ยมาล้อเลียนกันนะมา มายักคิ้วใส่กันอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่อย่างกราเฟนแบกเนี่ยมันเป็นข่าวแบบนิดๆหน่อยๆเบาๆคือแมนยูอ่ะต้องเข้าใจว่าแม่งก็เป็นข่าวกับนักบอลทั่วโลกไอ้สัตว์มันเป็นข่าวแมนยูเป็นทีมที่เป็นข่าวกับนักฟุตบอลทีมอื่นเนี่ยเยอะที่สุดในโลกนี้และดาวอังคารต้องพูดแบบนี้เลยนะฮะทีนี้พอกราเฟนแบกไปอยู่ลิเวอร์พูลมากันเต็มเลยเอ้ยเป็นไงล่ะโอ้โหนี่ไงรูปตัดต่อมาส่งข้อความให้ผม <laughs> ผมก็คิดในใจอ้าวอะไรวะเนี่ยกูผิดอะไรวะเนี่ยกูก็ไม่ได้อยากได้กราเฟนแบกนะก็คือไอ้ที่ลงในโพสต์หรือที่เป็นข่าวหรือที่เด็กผีอะเอาตรงกับเด็กผีส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าอยากได้ไอ้ไรอันกราเฟนแบกเอาตรงๆผมก็ไม่เคยเห็นเล่นเป็นยังไงนะฮะเป้าหมายของแมนยูคนที่อยากได้เอาอย่างผมเนี่ยอยากได้ดีแคลนไลซ์นะครับอยากได้เจมส์แมดิสันอยากได้เจมส์วอร์ดพราวส์ไอ้ไรอันกราเฟนแบกอะไรเนี่ยเอาตรงๆนะของผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาเหี้ยอะไรเลยผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นสุดท้ายพอช่วงหัวค่ำแมนยูก็มา มีข่าวนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีของเด็กผีทุกหมู่เหล่านะฮะคือข่าวเนี่ยยิงมาก่อนว่าแมนยูกับฟิออเรนติน่าแล้วก็โซฟิยานอัมราบัตนะครับตกลงกันได้เรียบร้อยนะว่าจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบของการยืมตัวต้องยืมตัวก่อนนะครับตามข่าวเขาบอกว่ายืมตัวเนี่ยแล้วก็จะพ่วงออปชั่นยืมตัวมาก่อนเนี่ยในฤดูกาลนี้แล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดในเดือนพฤษภาคม 2024 ค่าตัวประมาณ 17 ล้านปอนด์นี่คือค่าตัวเน็ตๆนะฮะ 17.1 ล้านปอนด์แล้วก็บวกโบนัสอีกประมาณ 4 ล้านเศษๆ4ล้านปอนด์เศษๆก็รวมกันก็ประมาณสัก 22 ล้านปอนด์ประมาณนั้นก็ 22 ล้านปอนด์ไม่น่าเชื่อนะฮะแมนยูจะไม่เสียภาษีปีศาจแดง <laughs> คือปกติธรรมดาไปซื้อทีมไหนสมมติเขาค่าตัวตามจริงเนี่ยสัก20 ล้านปอนด์มันก็จะขึ้นไปเป็น35 ล้านปอนด์ถ้าค่าตัวตามจริงประมาณ50 ล้านปอนด์มันก็ขึ้นไปเป็น8 ล้านปอนด์อะไรแบบเนี้ยคราวนี้แมนยูไม่ต้องเสียภาษีเว้ยนะก็ถือว่าถูกนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมต้องยืมตัวก่อนก็ตามข่าวนะที่ผมได้ติดตามมาเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหาเรื่อง financial fair play คือโดนปรับไปรอบนึงแล้วนะครับก็ไม่สามารถใช้เงินเกินตัวได้จนกว่าจะขายผู้เล่นที่มีออกไปก่อนแต่เวลาแมนยูขาออกอ่ะมันก็จะขายได้น้อยขายได้ถูกไม่แพงมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สมดุลกันนะครับรายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกันใช้เงินเกินตัวเพราะว่าซื้อผู้เล่นเนี่ยอย่างอันโตนี่เดี๋ยวลูกข่างแม่งก็8 มิบไอ้เหี้ยไหนจะค่าเหนื่อยอีกไอ้สัตว์ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงที่แมนยูมีปัญหาเรื่อง financial fair play ไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตในตลาดรอบนี้ได้เพราะฉะนั้นต้องซิกแซกนะด้วยการยืมมาก่อนไม่เป็นไรยืมมาก่อนขอยืมมาก่อนไม่ต้องใช้เงินก้อนยืมมาก่อนแล้วเดี๋ยวไปปรับแต่งไปฟื้นฟูสภาพการเงินของตัวเองนะฮะแล้วค่อยซื้อในฤดูกาลหน้านะหลังจบฤดูกาลนี้ค่อยซื้อก็ยังไม่สายก็ถือว่าเป็นวิธีการเอาตัวรอดของแมนยูถามว่าโอเคไหมโซฟิยานอัมราบัตก็เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เอาตามมุมมองของผมนะถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าสำคัญกว่าเมสันเมาส์อีกเพราะว่าตำแหน่งนะครับตำแหน่งการเล่นที่แมนยูต้องการคือมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ซึ่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างอัมราบัตก็เหมือนที่ผมบอกอะนอกจากจะเป็นหมายเลข6แล้วก็สามารถเล่นเป็นหมายเลข8ได้ด้วยเราเห็นฟอร์มเขาในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะฮะคือมีความขยันทุ่มเทวิ่งพล่านบ้าพลังนะฮะเสียเป็นเสียบอัดเป็นอัดนะครับสามารถที่จะครองบอลจ่ายบอลพักบอลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่เล่นได้ทั้งเบอร์6เบอร์8สามารถที่จะทดแทนกาเซมิโร่ซึ่งโรยราแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้วเชื่องช้าลงไปอาจจะยืนระยะไปถึงปลายฤดูกาลไม่ไหวเพราะฉะนั้นมันต้องการมิดฟิลด์ตัวรับที่มีพละกำลังอายุยังไม่มากยังไม่ถึง3มิดนะฮะก็ตอบโจทย์นะฮะอัมราบัตสามารถเล่นเป็นตัวรับได้เล่นเป็นหมายเลข8ได้พูดง่ายว่าในระบบ 4-2-3-1 ของแมนยูอัมราบัตก็ยืนคู่กับกาเซมิโร่ได้ยืนแทนก็ได้ยืนคู่กันก็ได้โดยมีบรูโน่เนี่ยเป็นผู้เล่นหมายเลข10เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนึกออกไหมฮะถ้าจะเล่น 4-3-3 เอาอัมราบัตเนี่ยยืนคนเดียวได้แล้วก็ใส่ทั้งบรูโน่แฟร์นันด์ทั้งเมสันเมาส์หรือ 4-2-3-1 ก็กาเซมิโร่คู่อัมราบัตได้แล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันด์หรือถ้ากาเซมิโร่ลงไม่ได้ก็ใช้อัมราบัตกับเมสันเมาส์หรืออัมราบัตกับคริสเตียนเอริกเซนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอันนี้คือเป็นตำแหน่งที่แมนยูต้องการอยู่แล้วแต่ผมเนี่ยเอ๊ะอยู่นิดนึงเอ๊ะอยู่นิดนึงเอ๊ะทำไมค่าตัวมันถูกจังวะ ทำไมค่าตัวมันถูกจังวะนะค่าตัวมันถูกแบบแปลกๆเอ้มัน20 ล้านปอนด์มันเป็นไปได้เหรอแล้วสโมสรต้นสังกัดอย่างฟิออเรนติน่าเนี่ยโอ้อยากย้ายเหรอโอ้โหคุรีกูจอนะพยายามจะขายเต็มที่อ่ะเหมือนร้อนเงินอ่ะเหมือนแบบธรรมดาถ้าอยากจะได้นักเตะแบบสมบัติล้ำค่าเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้ not for sale ผู้เล่นคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายอะไรแบบเนี้ยแต่นี่แบบกวักมือเรียกเลยกวักมือมา เอาไปมาเอาไปนะครับก็มันก็เลยเอ๊ะอยู่นิดนึงเอ๊ะ มันยังไงมันแปลกๆมันตังหงิดตังหงิดมันเก่งจริงเปล่าวะคือไอ้ที่เห็นในศึกฟุตบอลโลกกับทีมชาติโมร็อกโกก็ต้องไม่ลืมนะโมร็อกโกเขาก็เล่นกันแบบด้วยกลยุทธ์ด้วยทีมเวิร์กด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะมันก็ไม่ได้มีใครโดดเด่นออกมาเป็นแบบเป็นสง่าออกมาแบบพุ่งฉายแววมาแบบตูมตามแบบนั้นมันก็เด่นเด่นพอๆกันหลายคนอัมราบัตก็คือหนึ่งในนั้นนะก็เราก็จะเห็นว่ามีพละกำลังวิ่งพล่านนะทุ่มเทเต็มที่เสียบเป็นเสียบอัดเป็นอัดเล่นหนักนะฮะหนักหน่วงหนักแน่นแต่อย่าลืมนะฮะนักเตะหลายๆคนที่แจ้งเกิดกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างศึกฟุตบอลโลกก็ดีนะฮะหรือศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรก็ดีเนี่ยหลายคนนะพอถูกซื้อตัวไปเล่นในระดับสโมสรเนี่ยมันไม่ได้โชว์ฟอร์มเหมือนตอนเล่นให้ทีมชาตินะอย่างฮาเมสโรดริเกสเนี่ยแจ้งเกิดกับทีมชาติโคลอมเบียฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลโอ้โหย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในค่าตัวมหาศาลกลายเป็นว่าล้มเหลวหรือแม้แต่ของแมนยูเนี่ยมาก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะไปคว้าคาเรลโพบอสกี้โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีในศึกยูโร 96 นะพอมาอยู่กับแมนยูนี่แป๊กเลยสุดท้ายถูกเดวิดเบคแฮมแย่งตำแหน่งถูกเยาวชนในทีมแย่งตำแหน่งนะฮะหรือตอนไปเอาเคลแบสันจากทีมชาติบราซิลนะตอนนั้นอะโด่งดังกับทีมชาติบราซิลชุดฟุตบอลโลก 2002 นะไปเอาเคลแบซันมาอยู่กับแมนยูไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเคลแบซันจำได้ใช่ไหมฮะเนี่ยถึงบอกว่าไอ้เวทีฟุตบอลโลกเวทีฟุตบอลยูโรเนี่ยบางทีที่โดดเด่นตูมตามเปรี้ยงปร้างเนี่ยพอกลับมาใส่เสื้อสโมสรเนี่ยมันก็ไม่ได้เอาง่ายๆเลยไม่ต้องมองอื่นมองไกลก็แฮร์รี่แม็กควายนี่แหละไอ้สัตว์นะโอ้โหทีมชาติอังกฤษฟุตบอลโลก 2018 นะครับตอนนั้นยังอยู่เลสเตอร์นะมาฟุตบอลโลก 2020ไม่ใช่พูดผิดฟุตบอลยูโร 2020 ก็ยังโอเคนะเล่นเป็นตัวหลักพาอังกฤษเข้าชิงชนะเลิศเลยแล้วก็ฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วก็เล่นไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากมายแต่พอมาสวมใส่เครื่องแบบปีศาจแดงเท่านั้นแหละโอ้โหแม่กลายเป็นคนละคนซะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมค่าตัวมันถูกและเขาไม่เลือกเอาทีมอื่นเลยนะตามข่าวเนี่ยนะฮะโอ้โหมีทั้งบาร์ซ่าแอตมาดริดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟูแล่มเวสต์แฮมแล้วก็อีกทีมนึงขอละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่พูดแล้วกันนะฮะรวมถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลอาลีแล้วก็ทีมจากตุรกีทีมดังเลยกาลาตาซารายก็จะมาเอานะอัมราบัตแต่อัมราบัตเขาประกาศเลยเขาบอกกูไม่ไปทีมอื่นนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กผีเขาใฝ่ฝันว่าอยากจะสวมใส่เครื่องแบบของปีศาจแดงแรงฤทธิ์เพราะฉะนั้นเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นอ่ะก็มาเอาใจช่วยกันถามผมตามตรงนะโอเคอาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดแต่ก็ยังเชื่อมั่นลึกๆว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่นะครับน่าจะเป็นคนที่ใช่น่าจะช่วยให้แดนกลางของแมนยูเนี่ยนะมีความแข็งแกร่งมีความหนักแน่นมากขึ้นนะส่วนไลน์กราเฟนแบกก็ใจคอพี่ๆก็ไม่ได้ก็เอาอัมราบัตแทนก็เอาตรงๆนะถ้าให้เลือกตัวหนึ่งก็เลือกอัมราบัตเพราะว่าไม่รู้จักกราเฟนแบกก็แต่ใจคอพี่ๆที่เขาส่งเม้นมาที่เขาส่งข้อความให้ผมนี่ใจคอมึงจะให้แมนยูเนี่ยเอาสองคนเลยเหรอเอาทั้งกราเฟนแบกแล้วเอาทั้งอัมราบัตแล้วพอไม่ได้สักคนหนึ่งมึงก็มาร้องอย่างเงี้ยเหรอต้องการอย่างนั้นจริงเหรอโอ้น่ากลัว